สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง TTP WITH VIOLIN ค่ะ กลับมาพบกับอันดาอีกครั้งนะคะ ในช่วงที่มีชื่อว่า Me Talk with อันดามันนั่นเองค่ะ เรื่องราวในวันนี้ค่ะทุกท่านเป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของฆาตกรเลยนะคะ อันดาตั้งชื่อตอนนี้ให้มีชื่อว่าฆ่าฝังกลบศพนับสิบนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามค่ะ เขาใช้ความมีเสน่ห์เพื่อดึงดูดและหลอกล่อเหยื่อ ซึ่งนำไปสู่คดีฆาตกรรมกว่า 30 คดี ทีโอดอร์ โรเบิร์ต บัดดี้ หรือ Ted Bundy เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 1946 ที่เบอร์ลิงตัน มลรัฐเวอร์มอนต์ ในวัยเด็กของเท็ดนั้น เขาไม่มีโอกาสได้พบพ่อแท้ๆของเขา เนื่องจากพ่อได้ทิ้งเขาและแม่ไปตั้งแต่เขายังไม่เกิด แม่ของเท็ดมีชื่อว่า เอเลนัวร์ ลุยส์ โคเวอร์ โดยเธอตั้งท้องเท็ดในอายุ 21 ปี โดยที่เธอยังไม่ได้แต่งงาน อีกทั้งเธอก็ไม่เคยเปิดเผยเรื่องพ่อของลูกในท้องเลย ต่อมาเท็ดได้ถูกรับเลี้ยงในฐานะลูกชายของตายาย โดยตาและยายได้บอกว่าเอเลนัวร์ผู้เป็นแม่นั้นคือพี่สาวของเขา เท็ดไม่รู้ความจริง จนกระทั่งได้มีลูกพี่ลูกน้องพูดเรื่องนี้ขึ้นมา เมื่อเขามีอายุได้10 ขวบ และด้วยเหตุนี้เอง มันจึงกลายเป็นบาดแผลและปมในใจของเท็ดดี้ ในเรื่องการเรียนของเท็ดดี้นั้น เขาเป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาด ผลการเรียนของเขาอยู่ในระดับท็อปอยู่ตลอดเวลา แต่ด้วยความที่เท็ดเป็นเด็กที่สุภาพอ่อนโยน มีอัธยาศัยดีแต่ขี้อาย เมื่อเขาถูกกดดัน หรือเมื่อเกิดโมโหขึ้นมา เขาจะกลายเป็นคนก้าวร้าว และใช้ความรุนแรง เท็ดได้มีความสนใจในด้านกฎหมายตั้งแต่ชั้น high school และแน่นอนว่าเนื่องจากเขาเป็นคนฉลาดและมีผลการเรียนที่ดีมาตลอด นั่นจึงส่งผลให้เขาได้รับทุนการศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยวอชิงตัน ในสายจิตวิทยา และได้เปลี่ยนไปเรียนกฎหมายในภายหลัง ผลการเรียนของเขานั้นได้รับความชื่นชมจากเหล่าคณะอาจารย์เป็นอย่างมาก และที่นี่เองทำให้เขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ส่งผลให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปกลายไปเป็นฆาตกรต่อเนื่อง เธอคนนี้มีชื่อว่าสเตฟานี บรูค เท็ดได้เริ่มมีความสัมพันธ์กับสเตฟานีเพื่อนร่วมสถาบันที่มาจากตระกูลผู้ดีในแคลิฟอร์เนีย ทั้งสองได้คบหากันเป็นคู่รัก หลังจากที่สเตฟานีได้รับปริญญา เธอไม่ค่อยพอใจในความเป็นคนอ่อนแอและขาดความทะเยอทะยานของเท็ด เธอจึงได้ตัดความสัมพันธ์กับเท็ดและกลับไปยังแคลิฟอร์เนียบ้านเกิดของเธอ ในช่วงนั้นเท็ดโศกเศร้าเสียใจอยู่นาน และเท็ดก็ได้ตั้งปณิธานว่าจะแก้แค้นสเตฟานีอดีตสาวคนรักให้ได้ในสักวัน แต่ภายหลังเขาได้เปลี่ยนความแค้นเป็นการฆาตกรรม โดยเน้นไปที่การฆ่าผู้หญิง ผมยาวแสกกลาง เท็ดได้ถูกพักการเรียน และได้กลับไปที่เบอร์ลิงตัน มลรัฐเวอร์มอนต์ บ้านเกิด และได้กลับไปทำงานเป็นเสมียนอยู่1 ปี และค่อยกลับไปศึกษาต่อ ต่อมาเขาได้นัดเดทกับอลิซาเบธ เคลิเฟอร์ เลขานุการแม่ม่ายสาวที่มีลูกสาวติดมา1 คน และในช่วงนั้นเอง เท็ด เขาได้สำเร็จการศึกษาพร้อมทั้งตัวเขาเองนั้นได้มีการเริ่มปรับปรุงตัวเองและมารยาท รวมไปถึงการแต่งตัวและการหัดเข้าสังคม เขาได้อาศัยคนรู้จักเข้าสู่สำนักงานของรองประธานาธิบดีเนลสัน ล็อกกี้เฟลเลอร์ เพื่อการรณรงค์หาเสียงของพรรครีพับลิกัน ในฐานะผู้สนับสนุนรองประธานาธิบดีร็อกกี้เฟลเลอร์ เขาขยันขันแข็งไม่เกี่ยงงาน จนสมาชิกคาดหวังว่าเขาจะสามารถไต่เต้าไปเป็นนักการเมืองได้ ต่อมาเมื่อเขาต้องเดินทางไปแคลิฟอร์เนีย เขาก็ได้พบกับสเตฟานีบรูคและได้กลับมามีความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งเขาคบหากับอลิซาเบธและสเตฟานีไปพร้อมๆกัน โดยที่ทั้งสองคนไม่รู้เรื่องของอีกฝ่าย เท็ดและสเตฟานีได้ตกลงมั่นหมายกัน เพื่อจะเข้าพิธีสมรส แต่หลังจากนั้นเท็ดก็ได้ตัดความสัมพันธ์กับสเตฟานีลงอย่างกลางคัน เพื่อความสะใจของตัวเท็ดเอง ในส่วนของคดีฆาตกรรมนั้น แอนดรูผู้เขียนหนังสือชีวประวัติและอาชญากรรมของ Ted Bundy ในหนังสือที่มีชื่อว่า The Stranger Beside Me และนักสืบโรเบิร์ต ดีเคเพล ผู้เกี่ยวข้องกับคดีของ Ted Bundy เชื่อว่าเขาน่าจะเริ่มฆ่าคนมาตั้งแต่ยังเด็กแล้ว โดยแอนแมรี่เบอร์ เด็กหญิงวัย 8 ขวบจากเมืองทาโคมาที่ได้หายตัวไปจากบ้านในปีคริสตศักราช 1961 ซึ่งในขณะนั้นเท็ดอายุได้ 14 ปี ซึ่งเท็ดได้ปฏิเสธว่าไม่ได้ฆ่าแอนเบอร์ ในวันที่ 1 ก่อนการประหาร เขาได้บอกกับทนายของเขาว่าเขาเริ่มพยายามลักพาตัวผู้หญิงจริงๆในปีคริสตศักราช 1969 ซึ่งอาชญากรรมครั้งแรกที่ถูกยืนยันอย่างเป็นทางการนั้น ได้เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1974 เมื่อเขาอายุได้ 27 ปี ในวันที่ 4 มกราคม เขาได้เข้าไปในห้องนอนที่อยู่ใต้ถุนของอาคารแห่งหนึ่งของโจนี่เลนส์ หญิงสาวอายุ 18 ปี นักศึกษาของมหาวิทยาลัยวอชิงตัน เขาได้ทุบศีรษะโจนี่ด้วยท่อนเหล็ก ขณะที่เธอกำลังหลับ และได้เสียบท่อนเหล็กเข้าไปในช่องคลอดของโจนี่ ในตอนเช้าเพื่อนร่วมห้องของเธอได้มาพบเธอในขณะที่โจนี่กำลังโคม่าและนอนจมกองเลือด โจนี่ได้รอดชีวิตมาได้ แต่สมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง เหยื่อรายต่อมาของเท็ดคือลินดา แอนเฮลี นักศึกษามหาวิทยาลัยวอชิงตันอีกคนหนึ่ง ในคืนวันที่ 31 ของเดือนเดียวกันนั้น เท็ดได้งัดเข้าห้องของลินดา และได้ทุบเธอจนหมดสติ แล้วจึงใช้ผ้าปูเตียงห่อร่างของลินดา และได้แบกเธอหายไป หลังจากนั้นมีผู้หายสาบสูญคนอื่นๆ ตามมาอีกในปีคริสตศักราช 1974 12 มีนาคม ดอนน่า เกลแมนสัน นักศึกษามหาวิทยาลัยเอเวอร์กรีนสเตท 17 เมษายน ซูซาน แลนคอต นักศึกษามหาวิทยาลัยเซ็นทรัลวอชิงตันสเตท 6 พฤษภาคม โรเบอร์ตา พาร์ค นักศึกษามหาวิทยาลัยโอเรกอน 1 มิถุนายน แบรนดา บอน ผู้สูญหายสาบสูญเพียงคนเดียวที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าไม่ได้เป็นนักศึกษา 11 มิถุนายน จอร์เจียน ฮอกกิน นักศึกษามหาวิทยาลัยวอชิงตัน วันที่ 14 กรกฎาคมปีเดียวกันนั้น เป็นวันที่เท็ดฆาตกรรมหญิงสาวสองคนในวันเดียวกัน ด้วยการลักพาตัวในเวลากลางวัน เจนิส ออสและเดนิส เนตรัน ได้หายตัวไปจากทะเลสาบซัมมามิช เมืองอิสควา รัฐวอชิงตัน มีพยาน 8 คนบอกแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจว่า เห็นชายหนุ่มหน้าตาดีมีเฝือกที่แขนซ้าย เรียกตนเองว่าเท็ด ซึ่ง 5 ใน 8 คนนั้นเป็นหญิงสาวที่ถูกขอให้ช่วยยกเรือใบเล็ก ลงจากรถเต่าโฟล์คสวาเกน 1 ใน 5 คนนั้นเดินไปกับเท็ด จนมองเห็นว่าไม่มีเรือใบเล็กอยู่ที่รถโฟล์คสวาเกน จึงได้ปฏิเสธที่จะเดินต่อไป พยานที่เหลืออีก 3 คนคือผู้ที่เห็นเขาเข้าไปพูดกับเจนิสออสเกี่ยวกับเรื่องเรือใบเล็ก และไม่มีใครเห็นเธออีกเลย และเดนิสก็ได้หายตัวไปในอีก 4 ชั่วโมงต่อมา และในวันที่ 7 กันยายน เจ้าหน้าที่ตำรวจพบศพของเธอทั้งสอง แต่ Ted Bundy ก็ได้เดินทางไปที่ซอลเลกซิตี้ เนื่องจากผู้ว่าการรัฐวอชิงตันสนับสนุนให้เขาไปศึกษาต่อทางด้านกฎหมายที่มหาวิทยาลัยยูทาห์ในวันที่ 2 ตุลาคม แนนซี่ วิกส์ค็อกได้หายสาบสูญไปจากซอลเลกซิตี้ วันที่ 18 ของเดือนเดียวกัน เมริสา สมิธ อายุ 17 ปี บุตรสาวของนายตำรวจ เมืองมิสเวล รัฐยูทาห์ พ่อของเมริซาได้เตือนเธอให้ระวังตัวแล้วอยู่หลายครั้ง ซึ่งเท็ดได้ฆาตกรรมเมริสาด้วยการรัดคอข่มขืนเธอทางทวารหนัก และได้ทุบตีใบหน้าของเธออยู่หลายครั้ง จนพ่อและแม่ของเมริซาจำศพของลูกสาวตัวเองไม่ได้แล้ว ต่อมาในวันที่ 23 กรกฎาคม ปีคริสตศักราช 1974 Ted Bundy ได้ถูกตัดสินว่ามีความผิดและได้ถูกลงโทษประหารชีวิต ในระหว่างอยู่ในคุก เท็ดได้พยายามขอยื่นคำร้อง เพื่อขอทบทวนคดีใหม่อยู่หลายครั้ง ในระหว่างนั้นเท็ดได้ถูกไต่สวนคดีถึง 3 ครั้ง ซึ่งในการไต่สวนคดีทั้ง 3 ครั้งนั้น โทษของเขาก็ยังคงเป็นการประหารชีวิต เมื่อเวลาผ่านไป เขาได้สารภาพว่าเหยื่ออย่างน้อย 10 ราย ถูกเขาตัดหัว และก็ถูกนำไปซ่อนเก็บไว้ และในวันที่ 24 มกราคม ปีคริสตศักราช 1989 Ted Bundy ก็ได้ถูกประหารชีวิตด้วยเก้าอี้ไฟฟ้าที่มีกระแสไฟฟ้าสูงถึง 2,000 โวลต์ หนังสือพิมพ์ได้พาดหัวข่าวการประหารของเขาว่า Killer died with a smile on his face เป็นยังไงกันบ้างคะทุกท่าน ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับ Ted Bundy นี่นะคะ ก็เป็นฆาตกรที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าสมกับชื่อที่อันดาตั้งให้เลยก็คือฆ่าฝังกลบศพนับสิบนะคะ แต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ยังคงแบบว่ามีความสุขมีสีหน้าที่แสดงความยิ้มแย้มในการที่เขาเนี่ยถูกประหารก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเราต้องแบบว่าเขาเรียกว่าไปคิดเนาะทบทวนว่าเขาอาจจะมีอาการทางจิตอะไรหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่า น่าคิดมากๆนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เรื่องราวของ Ted Bundy ฆ่าฝังกลบศพนับสิบนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ อันดาก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับอันดามันคนนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครค่ะที่อยากจะโดเนทให้กำลังใจเป็นค่าชานมไข่มุกนะคะ ก็สามารถที่จะมาโดเนทกันได้นะคะ ยังรอดื่มชานมไข่มุก แล้วก็ดูดจบๆกับชานมไข่มุกอยู่นะคะ ชานมไข่มุกค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขกันมากๆนะคะ ครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ